ตอนขัดเกลาอัตตา เห็นเนื้อแท้ในตัวเธอ สิ่งสำคัญคือการรับรู้ถึงตัวตนที่เธอเป็น โดยไม่ทะนงตนจนเกินไป หรือถ่อมตนจนเกินไป และนี่คือปัญหาสองด้านของการเป็นสิ่งต่างๆที่เธอเป็นได้ ส่วนใหญ่เธอไม่เคยมีแบบอย่างการใช้พลังอำนาจในทางสร้างสรรค์ มีแต่แบบอย่างการใช้พลังอำนาจในทางที่ผิด เธอจึงลังเลที่จะใช้อำนาจ สิ่งสำคัญคือการพัฒนาภาพเชิงบวก เกี่ยวกับธรรมชาติของพลังอำนาจ หลายคนคือวิญญาณที่วิวัฒนาการมายาวไกล ซึ่งมีปัญญาและญาณทัศน์ขั้นสูง และกำลังมองหาวิธีถ่ายทอดคุณสมบัตินั้นสู่โลกภายนอก จงเรียนรู้ที่จะแยกแยะคนที่มีพลังอำนาจอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยแสงสว่าง กับคนที่มีแค่อำนาจไว้ห่มคลุม ทักษะนี้จะช่วยให้เธอก้าวไปบนเส้นทางแห่งความเบิกบาน เพราะมันจะช่วยให้เธอเห็นความดีงามในตนเองด้วย คราวนี้ลองนึกถึงคนที่มีพลังอำนาจในสายตาเธอ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เธอชื่นชมอะไรในตัวคนเหล่านั้น เธอต่างรู้จักคนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจล้นเหลือ แต่เวลาเธออยู่กับพวกเขา เธอรู้สึกถูกข่ม ถูกมองข้าม หรือรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า ฉันกำลังพูดถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจควบคุมคนจำนวนมาก ฉันอยากบอกว่าพลังอำนาจที่แท้จริง สามารถที่จะช่วยให้ผู้คนมีแรงบันดาลใจ มีความรัก มีความกล้าหาญ และเห็นเนื้อแท้ของตนเอง คราวนี้ลองนึกถึงคนที่เปลี่ยนชีวิตเธอ การได้รู้จักเขาทำให้เธอรู้สึกมีแรงบันดาลใจและหัวใจเปิดกว้าง ลองคิดดูว่าเขาใช้พลังอำนาจของเขาอย่างไร สิ่งสำคัญคือมองให้ออกว่า ใครคือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยแสงสว่าง เพราะพวกเขามาด้วยรูปลักษณ์ที่หลากหลาย และมองให้ออกว่า ใครที่ไม่ได้นำเธอสู่เส้นทางแห่งความเบิกบาน และแสงสว่าง ถ้าเธอมองออกว่าใครที่คำนึงถึงประโยชน์สุขของเธอ และอยู่ท่ามกลางคนเหล่านั้น เธอจะเติบโตภายในอย่างรวดเร็ว และทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้มากขึ้น คนที่มีวิวัฒนาการทางจิต คือวิญญาณที่อ่อนโยนมาก แต่บางคนยังไม่เห็นเนื้อแท้ของตน และอาจถ่อมตนเกินไป พวกเขามักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือ และเป็นมิตร เธออาจรู้สึกว่า พวกเขาทำอะไรให้เธอไม่หยุดหย่อน ฉันกำลังพูดถึงวิวัฒนาการที่ยังไม่ถึงระดับที่จดจำวิญญาณของตนได้ หลายคนถ่อมตนเกินไป เพราะไม่เชื่อมั่นในเนื้อแท้ของตนเอง เธอคือแสงสว่าง ผู้มีความรัก ความเมตตา เธอมีหลายสิ่งที่มอบแก่โลกใบนี้ได้ สิ่งสำคัญคือการเปิดม่านบังตาออก เพราะมันขัดขวางไม่ให้เธอช่วยผู้คนในขั้นสูง เมื่อเธอจมอยู่กับความสงสัยและความกลัว มัวแต่สนใจเสียงเล็กๆ ที่บอกว่าเธอยังไม่ดีพอ แสดงว่าเธอกำลังจมอยู่กับตัวตนที่อ่อนด้อย เธอละความสนใจจากมันได้นะ จงมุ่งมั่นความสนใจไปที่ความดีงาม ภายในตัวเธอ แล้วความอ่อนด้อยก็จะค่อยๆหายไป เพราะไม่ได้รับความสนใจจากเธอ เธอไม่จำเป็นต้องสนใจเสียงที่ทำให้เธอเจ็บปวด หรือรู้สึกว่าไร้ความสามารถ หรือไม่ฉลาด เธออาจทำเสมือนว่าความอ่อนด้อยเหล่านั้นเป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง จงโอบกอดเขาและให้กำลังใจเขา แล้วเดินหน้าต่อ อย่าให้เสียงเหล่านั้นมันดึงความสนใจของเธอมากเกินไป แล้วก็อย่าคิดว่าเธอคือตัวตนที่อ่อนด้อยเหล่านั้น จงเรียนรู้ที่จะไม่สนใจเสียงเล็กๆ ซึ่งทำให้คิดว่าเธอไม่มีความดีงาม วิญญาณของเธอมีความดีงามเป็นพื้นฐาน และกำลังหาทางแสดงออกเป็นการกระทำ เธออยากมีคุณสมบัติหรือบุคลิกด้านใด เธอรู้สึกดีกับคุณสมบัติใดที่เธอมีอยู่แล้ว จงตระหนักว่าคุณสมบัติที่เธออยากมีนั้น เธอมีอยู่แล้ว เธอแค่กำลังหาทางแสดงออกในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น มีเส้นบางๆ ระหว่างความทะนงตนและความถ่อมตน การเดินไต่เส้นนั้นจะทำให้เธอแสดงพลังอำนาจของตนออกมาได้อย่างสมดุล ลองถามตนเองดูว่า เธอชอบคุยโวโอ้อวดเรื่องตนเองหรือเปล่า เมื่อเธอทำอะไรยอดเยี่ยม เธอก็ชอบบอกผู้อื่นใช่ไหม หรือเธอยินดีรับฟังเรื่องของผู้อื่น โดยหยุดสาธยายความสำเร็จของเธอไว้ชั่วคราว นิสัยโอ้อวดความสำเร็จของตนจนเกินจริง อาจสร้างปัญหาได้ เธอเห็นตัวเองกำลังเตรียมเล่าเรื่องความสำเร็จให้ผู้อื่นฟังหรือไม่ การแสดงออกด้วยความมั่นใจ ต่างจากความทะนงตน เมื่อเธอรู้สึกว่าได้ทำหรือกำลังทำเรื่องยอดเยี่ยมที่ปกติไม่เคยทำ เธอกำลังบอกจิตใต้สำนึกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ หากเธอต้องการให้เรื่องยอดเยี่ยมเกิดขึ้นในชีวิตอีก เธอต้องไม่หยุดเพียงแค่นี้ ยินดีกับตนเอง แต่ให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เธอทำเป็นประจำ ตัวอย่างเช่น เธออาจกำลังควบคุมอาหาร เมื่อเธอทำได้1 หรือ 2 วัน เธอบอกตัวเองว่าเธอทำได้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน นั่นคือเธอบอกจิตใต้สำนึกว่ามันเป็นเรื่องพิเศษและไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ หากเธออยากเปลี่ยนนิสัยการกินอาหาร และกินอาหารสุขภาพได้1 หรือ 2 วัน แทนที่เธอจะรู้สึกว่าได้ทำเรื่องยอดเยี่ยมสำเร็จแล้ว จงมองว่ามันเป็นเรื่องที่เธอทำเป็นประจำ จงทำต่อไป เธอจะเริ่มเห็นว่าการกินอาหารสุขภาพเป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้นเมื่อมันกลายเป็นวิถีชีวิตของเธอแล้ว ขอให้เธอรู้สึกดีที่เปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้สำเร็จ บางครั้ง เธอต้องรู้สึกยินดีกับตนเองให้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่า และนี่คือปัญหาอีกด้านหนึ่ง นั่นคือไม่รู้จักทะนงตนเลย บางคนประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แต่ไม่เคยหยุดรับรู้ หรือยินดีกับความสำเร็จของตน เธอมัวแต่สนใจเป้าหมายต่อไป เธอไม่ตระหนักว่า เธอทำอะไรสำเร็จไปบ้างแล้ว และไม่ชื่นชมความสำเร็จของตนเอง สำคัญที่เธอต้องรู้ตัว เวลาที่เธอจดจ่อจิตใจอยู่กับสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น เธออาจพูดว่า ฉันต้องทำเรื่องนั้น เรื่องนี้ แต่ทำไมฉันขาดสมาธิและทำอะไรไม่เป็นระบบ จงระวังความคิดที่ว่า เธอขาดคุณสมบัติบางอย่าง มิเช่นนั้น เธอจะขาดคุณสมบัตินั้นจริงๆ